ดิฉันนางสาวดวงหฤษฎ์ภูแพง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทำการสรุปข้อมูลต่างๆไว้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรามีจำนวนบุคลากรแบ่งตามสายงานได้ดังนี้ค่ะ สายงานที่หนึ่ง สายงานบริหารนะคะ มีจำนวนบุคลากร สอง ท่านนะคะ ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้จัดการโรงเรียน มีเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคน มีครูปฏิบัติการสอนจำนวน สิบ คนค่ะ ผู้ช่วยครู เก้า คน พนักงานพี่เลี้ยงคนพิการจำนวน แปด คน และฝ่ายสนับสนุนอีก เจ็ด คนค่ะ รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นจำนวนนักเรียนค่ะ โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราแบ่งจำนวนนักเรียนได้ สอง ระดับการศึกษาค่ะ ประกอบไปด้วยระดับการศึกษาปฐมวัยมีจำนวนนักเรียน หก คนค่ะ ระดับการศึกษาประถมศึกษามีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน รวม สอง ระดับการศึกษานะคะจำนวนนักเรียนได้ เจ็ดสิบแปด คนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านการพัฒนาสถานศึกษา ในรอบปีที่ผ่านมาบ้านเด็กรามอินทราได้มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ สาม ปีมีการจัดทำแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ มีการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็ง และมีการจัดทำรายงานคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบนะคะ โดยได้มีการจัดทำสารสนเทศเพื่อเผยแพร่ในรูปแบบของหนังสือ อีบุ๊กค่ะ มีการ พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษานะคะ เพื่อใช้กับนักเรียนตาบอดพิการซ้อนอย่างเป็นระบบ และสามารถนำหลักสูตรมาใช้พัฒนานักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีการดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้บุคคลภายนอกได้รับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวในการดำเนินงานของทางโรงเรียนนะคะ ในรูปแบบของ เฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราเพื่อประชาสัมพันธ์ให้บุคคลภายนอกรับรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางโรงเรียนนะคะ ในส่วนของ ช่อง YouTube โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา Channel ก็มีการจัดทำเอกสารข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ต่างๆในการจัดการศึกษาและพัฒนานักเรียนตาบอดพิการซ้ำซ้อนให้บุคคลภายนอกที่สนใจศึกษาได้มาศึกษาหาความรู้ค่ะ ด้านที่สองนะคะเป็นด้านการจัดการศึกษาและพัฒนานักเรียนนะคะ ในรอบปีที่ผ่านมาบ้านเด็กรามอินทราก็ได้มีการวางแผนจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ ไอ อี พี และมีการปรับปรุงแผนเปลี่ยนผ่านหรือ ไอ ที พี ให้กับนักเรียนครบทั้ง เจ็ดสิบแปด คนนะคะ ในเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ให้กับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ส่วนการจัดการเรียนการสอนนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านโดยทางโรงเรียนนะคะจะจัดทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนทักษะต่างๆให้กับผู้ปกครองได้ดำเนินการฝึกบุตรหลานที่อยู่ที่บ้านตามคลิปวิดีโอที่ทางโรงเรียนได้จัดทำให้นะคะทั้งนี้ก็จะมีคุณครูประจำกลุ่มประสานงานอย่างใกล้ชิด ศาสตร์และศิลป์ที่คุณครูนะคะใช้จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนตาบอดพิการซ้อนนะคะจะยึดหลักการสอนนักเรียนอยู่สี่อย่างนะคะก็คือ to live to love to work และ to play ค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนจึงเป็นไปในรูปแบบบูรณาการโดยใช้กิจกรรมนำหลักสูตรนะคะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนเต็มศักยภาพนะคะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ค่ะ ประเด็นต่อไปในด้านการจัดการศึกษาและพัฒนานักเรียนนะคะก็คือในเรื่องสื่อหนังสือแบบเรียนและแหล่งเรียนรู้ภายในนะคะ สื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนตาบอดพิการซ้อนส่วนใหญ่นะคะพวกเราก็จะใช้เป็นสื่อของจริงที่เด็กได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ส่วนหนังสือแบบเรียนค่ะทางโรงเรียนเองก็ได้มีการดำเนินการผลิตหนังสือแบบเรียนขึ้นใช้เองเนื่องจากว่าหนังสือแบบเรียนสำหรับเด็กตาบอดพิการซ้อนไม่มีขายตามท้องตลาด ในขณะเดียวกันทางโรงเรียนเองก็ได้มีกิจกรรมประกวดสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนขึ้นทุกปีในปี หกสี่ ก็เช่นกันค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ครูเห็นความสำคัญนะคะกระตุ้นให้ครูได้คิดค้นผลิตสื่อนวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆนะคะขึ้นมาใช้พัฒนาเด็กตาบอดพิการซ้อนอย่างต่อเนื่องค่ะ ในแหล่งเรียนรู้นะคะ เรื่องแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนในรอบปี หกสี่ นะคะ ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ขึ้น สี่ แห่งค่ะ ประกอบไปด้วยโรงเลี้ยงแคคตัสนะคะ แล้วก็โรงเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ สองแหล่งเรียนรู้นี้นะคะ ใช้ประกอบกิจกรรมการเรียนการสอนในด้านทักษะพื้นฐานด้านการประกอบอาชีพนะคะ แหล่งเรียนรู้ที่สามค่ะ มีการจัดทำบ่อทรายขึ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นพัฒนาการในกลุ่มเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหรือกลุ่มเด็กเล็กนะคะ ส่วนแหล่งเรียนรู้ที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการจัดสร้างสนามหญ้านะคะ เพื่อใช้ประกอบกิจกรรมการเข้าแถว เคารพธงชาติ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา และกับและกิจกรรมอื่นๆนะคะ ที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการโรงเรียนค่ะ ด้านการจัดการศึกษาและพัฒนานักเรียนประเด็นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้มีการดำเนินการตรวจสุขภาพร่างกายนักเรียนประจำวันนะคะ แล้วก็มีการวัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนักเพื่อสังเกตติดตามและพัฒนาการการเจริญเติบโตของนักเรียนเป็นประจำทุกเดือนอย่างต่อเนื่องค่ะ และในรอบปี หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในเรื่องการปฏิบัติ ของสถานศึกษาตามมาตรการ หก หก อย่างนะคะ มาตรการหลัก หก อย่าง มาตรการเสริม หก อย่าง และก็มาตรการเข้มงวดอีก เจ็ด อย่าง เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาค่ะ และในรอบปี หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ เราได้มีการนำนักเรียนนะคะ เข้ารับการฉีดวัคซีนตามช่วงอายุที่กรมอนามัยกำหนดครบทุกคนค่ะ ด้านที่สามนะคะ เป็นด้านพัฒนาบุคลากรค่ะ โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราเราจะมีการสร้างวัฒนธรรมในการทำงานร่วมกันคือ จิตบริการทำงานเป็นทีมค่ะ เราจะมีการกำหนดโครงสร้างในการบริหารงานที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการมอบหมายภาระงานเป็นลายลักษณ์อักษร สามารถนำไปปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เราจะมีกิจกรรมเล็กๆ กิจกรรมหนึ่งเรียกว่ากิจกรรมคัดเลือกบุคลากรดีเด่นประจำภาคเรียนนะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้บุคลากรค่ะ ก็จะมีการ นิเทศกำกับติดตามผลการทำงานของบุคลากรทุกส่วนงานนะคะ เป็นระยะเช่น การนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอนของครูนะคะ เราจะมีการนิเทศเดือนละครั้งนะคะ มีการกำหนดตารางการนิเทศ แล้วก็จะมีการจัดตารางให้เพื่อนครูมาสังเกตการสอนของเพื่อนครูด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำเทคนิควิธีการเรียนการสอนนะคะ ไปปรับปรุงการเรียนการสอนของตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ และเราก็จะมีกิจกรรมครูหนึ่งคนหนึ่งผลงานวิจัยนะคะ ที่ครูจะต้องทำผลงานวิจัยขึ้นในในทุกปีนะคะ แล้วก็มีการนำกระบวนการ พี แอล ซี นะคะ หรือว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้มาใช้ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลงานที่โดดเด่นหรือแบบอย่างที่ดีของบ้านเด็กรามอินทราในรอบปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ผลงานที่หนึ่ง คือการดำเนินกิจกรรมบ้านกึ่งวิถีเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนก่อนเปลี่ยนผ่านไปสู่สถานศึกษาอื่น หรือกลับภูมิลำเนานะคะ ซึ่งเป็นการฝึกให้นักเรียนมีทักษะการใช้ชีวิตในบ้าน เช่น การประกอบอาหารรับประทานเอง การทำความสะอาดที่อยู่อาศัย การทำความสะอาดเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เป็นต้นค่ะ ผลงานที่สองนะคะ ก็คือกิจกรรมครูหนึ่งคนหนึ่งผลงานวิจัย ในรอบปีที่ผ่านมาโรงเรียนมีการให้ครูนำเสนอผลงานวิจัยคนละหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนก็มีผลงานวิจัยเกี่ยวกับการจัดการศึกษาและพัฒนาเด็กตาบอดพิการซ้อน หรือใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนานักเรียนตาบอดพิการซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลงานที่สามนะคะ บ้านเด็กรามอินทรามีการประกวดสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนนะคะ และมีหนังสือแบบเรียนที่ผลิตขึ้นใช้เองเป็นการเฉพาะสำหรับนักเรียนตาบอดพิการซ้อนนะคะ ผลงานที่สี่ค่ะ บ้านเด็กรามอินทรามีรูปแบบการสื่อสารที่หลากหลายให้กับนักเรียนที่ไม่สามารถสื่อสารด้วยการพูด ประกอบไปด้วยการสื่อสารโดยการใช้สื่อสัญลักษณ์ เอ เอ ซี การสื่อสารด้วยภาษามือ การสื่อสารด้วยภาษาท่าทางเป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานในรอบปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ สืบเนื่องจากสถานการณ์การเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้โรงเรียนประสบปัญหาเกิดการจัดการเรียนการสอนได้ไม่เต็มที่นะคะ เนื่องจากว่ามีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายนะคะ เวลาผู้ปกครองฝึกกิจกรรมฝึกทักษะต่างๆให้กับนักเรียนนะคะ พบว่าผู้ปกครอง ไม่สามารถขอคำชี้แนะหรือว่าขอความช่วยเหลือจากครูได้ทันท่วงทีนะคะ ก็ทำให้การการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนการฝึกบุตรหลาน ที่อยู่ที่บ้านทำได้ไม่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ไม่ทันเวลาตามที่กำหนดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของทางโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราในรอบปีที่ผ่านมานะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมาขอขอบพระคุณค่ะ